โรตีทอดกินบ่อยแล้ว วันนี้ลองมาทำโรตีอบไส้กล้วยหอมกินกันค่ะเพื่อนๆ เราใช้แผ่นโรตีแช่แข็งจากแมคโครค่ะ วางแป้งพักไว้ให้คลายเย็นก่อน เรามาแยกไข่แดงกันก่อนค่ะ พอแป้งคลายความเย็นแผ่นแป้งจะเริ่มนิ่ม เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ปอกเปลือกกล้วยหอมกันก่อน วางลงบนแผ่นแป้ง เราก็ม้วนแผ่นแป้งห่อกล้วยหอมให้ทั่วค่ะ พอห่อแป้งเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็ใช้มีดหั่นออกเป็นชิ้นๆเลยค่ะ เสร็จแล้วทาไข่แดงเพิ่มสีสันและกลิ่นหอมกันหน่อยค่ะ แล้วเราก็โรยงาดำที่คั่วแล้วแต่งหน้าลงไปด้วย วันนี้ฟางใช้ไฟอบที่ สองร้อย องศา เวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วกลิ่นกล้วยหอมผสมกลิ่นแป้งโรตีหอมมากเลยค่ะ สำหรับสายหวานราดด้วยนมข้นหวานช็อกโกแลตก็เพิ่มความฟินไปอีก ถ้าทานแบบไม่ต้องราดนมข้น ก็หอมและหวานได้ใจอยู่แล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ